Non-refoulement คืออะไร มันฟังดูเหมือนคำจากภาษาฝรั่งเศสนะ ซึ่งจริงๆก็ใช่แหละ เป็นคำที่มาจากภาษาฝรั่งเศส refouler และแปลว่าส่งกลับ Non-refoulement เป็นหลักการที่คุ้มครองไม่ให้ส่งบุคคลกลับไปในที่ที่อาจเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตเขา เป็นสิทธิโดยเด็ดขาดตามกฎหมายระหว่างประเทศ หมายถึงรัฐทุกแห่งถูกห้ามไม่ให้ส่งกลับใคร โดยไม่มีข้อยกเว้น ฟังดูมีพลังใช่ไหม แล้วมันช่วยปกป้องใครได้บ้างล่ะ การไม่ส่งกลับเป็นหลักการที่มักนำมาใช้กับผู้ลี้ภัย แต่ไม่จำเป็นต้องมีสถานะของผู้ลี้ภัยอย่างเป็นทางการถึงจะได้รับการคุ้มครองจากการไม่ส่งกลับ ใครก็ตามที่เสี่ยงต่อการถูกประหัตประหาร การทรมาน หรือการปฏิบัติมิชอบ หรือใครที่อาจได้รับอันตรายที่ไม่อาจเยียวยาได้ ย่อมได้รับการคุ้มครองนี้ ข้อห้ามนี้ยังรวมถึงการบังคับส่งกลับไม่ว่าในรูปแบบใด ไม่ว่าจะเป็นการส่งตัวกลับไปบ้านเกิดของตนเอง หรือกลับไปที่ที่เคยอยู่ หรือกลับไปที่อื่นที่ทำให้อาจได้รับอันตราย ทั้งนี้รวมถึงการทำให้เกิดสภาพที่ทุกข์ทรมาน เพื่อบีบบังคับให้บุคคลยอมกลับไปในที่ที่อันตราย ไม่ใช่ว่าทุกรัฐจะพร้อมรับผิดชอบเช่นนี้ แต่รัฐไม่สามารถส่งบุคคลไปยังรัฐอื่นได้ แม้ในสภาพการพิเศษ รัฐก็ต้องปฏิบัติตามความรับผิดชอบนี้ หน้าที่ของรัฐในการคุ้มครองสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชน ไม่ถือว่าขัดแย้งกับหลักการไม่ส่งกลับ แม้รัฐสามารถสั่งปิดพรมแดนชั่วคราวระหว่างสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสุขภาพ แต่ไม่อาจกำหนดหลักเกณฑ์แบบเหมารวมที่ปฏิเสธผู้ลี้ภัยทุกคน และปฏิเสธคนที่กำลังเสี่ยงภัย ในขณะที่มีการคัดกรองด่านพรมแดนและระบบกักตัวอย่างเข้มงวด รัฐสามารถคุ้มครองบุคคลทุกคนที่ต้องการความคุ้มครองได้ รัฐต้องเคารพและปฏิบัติตามหลักการไม่ส่งกลับ โดยไม่มีข้อยกเว้น และสร้างหลักประกันให้เกิดโลกที่ประชาชนได้รับการคุ้มครองจากการประหัตประหาร ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในที่ใด